กลุ่มผู้ผู้รับ
อ่าเชิญเลยครับ
อ่าครับเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับผมปอสุริยาสมศิลาจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการครับผม
ครับ
มีประเด็นท้าทายอยู่ประมาณสามประเด็นหลักๆนะครับที่จะเรียนให้แบบในที่ประชุมทราบคือประเด็นแรกก็คือกลุ่มน้องๆนะครับที่เป็นเด็กกลุ่มเด็กสมองพิการหรือเด็ก ซี พี ที่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการดูแลอยู่เรื่องของกายอุปกรณ์ครับ สำคัญมากเลยซึ่งกายอุปกรณ์ที่ได้มาบางทีเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับความพิการของน้องแล้วก็เมื่อกายอุปกรณ์ไม่ได้เหมาะเนี่ยเมื่อนั่งเข้าไปแล้วเนี่ยเรื่องของความพิการของเขาก็เพิ่มขึ้นนะครับอยากส่งเสริมเรื่องของกายอุปกรณ์สำหรับเด็กพิการด้วยอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของแพมเพิร์ส นะครับบางคนได้บ้างไม่ได้บ้างไม่รู้เพราะอะไร นะครับบางคนได้บางคนไม่ได้แล้วก็บางทีกลุ่มนี้เนี่ยต้องใช้แพมเพิร์สตลอดชีวิต นะครับอยู่แล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองต้องเป็นคนดูแลน้องตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทั้งกายอุปกรณ์ทั้งแพมเพิร์สเป็นสิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันเลยครับวัคซีนเห็นหลายคนพูดเรื่องวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เด็กพิการอยู่ในกลุ่มที่ได้รับวัคซีนแต่ผู้ปกครองไม่มีกลุ่มที่ได้รับวัคซีน แต่เขาเป็นคนดูแลหลังบัตรผมคิดว่าเขาน่าจะได้สิทธิ์นี้ด้วยเพราะว่าเด็กพิการ ไม่สามารถออกไปข้างนอกเพื่อจะรับเชื้อโรคได้แต่ผู้ปกครองออกไปข้างนอกไปซื้อกับข้าวไป ไปเดินทางไป ไปไหนมาไหน สิทธิ์พวกนี้ มันอยู่กับใครครับ มันอยู่กับผู้ดูแลแล้วครับผมเราอยากให้ผู้ดูแลได้รับสิทธิ์เรื่องของ วัคซีนนี้ด้วยซึ่งที่ที่เราก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมีประเด็นประมาณนี้ครับ
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีมีทั้งข้อคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายมากมาย มีหลายปัญหาที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เวทีวันนี้ชื่อว่า Move on บัตรทองต้องไปต่อไม่ติดหล่มนะครับ ที่ผ่านมาเราพูดถึงปัญหากันมามากแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมา move on นะครับว่าปัญหาบัตรทองจะไปต่ออย่างไรครับคุณคุณหมอครับ
ครับผมทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศนะครับ
ครับ
รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและวันนี้เรามาทำหน้าที่ร่วมกันนะครับในการที่จะพูดคุยกับ วิทยากรที่มา
ครับ
ร่วมเสวนากับเรานะครับบ่ายนี้มีกี่ท่านครับเนี่ย
ครับซึ่งเดี๋ยวเราเราจะเริ่มต้นจากทางท่านนี้นะครับทางฝั่งผู้ให้บริการนะครับเภสัชกรหญิงกันนิยาพรบูชานะครับจากบ้านยาประทายเภสัชจังหวัดนครราชสีมาครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับถัดมาก็คือนายแพทย์พินัยล้วนเลิศครับเลขาสมาคมคลินิกชุมชนอบอุ่นครับ ท่านถัดมานะครับนายแพทย์เกรียงไกรตั้งจิตมณีศักดานะครับรองผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ อาจารย์สิงห์แก้วกันทิยะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งหลวงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ ต่อมานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สนั่นวิสุทธิศักดิ์ชัยรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชครับ แล้วก็นายแพทย์อนุกูลไทยฐานันนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีครับ แล้วก็นายแพทย์ประวิทย์วณิชานนท์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลละงูจังหวัดสตูลครับสวัสดีคุณหมอแล้วก็อาจารย์ทุกท่านที่มาจากฝั่งผู้ให้บริการครับ
ส่วนซ้ายมือของผมนะครับมาจากผู้รับบริการนะครับมาจากภาคส่วนประชาชนซ้ายมือสุดของผมนะครับคุณสุภาพรถิ่นวัฒนากูลรองเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับ ถัดมานะครับท่านเป็นผู้อำนวยการเครือข่ายสนับสนุนการพัฒนาสังคมเครือข่ายเด็กและเยาวชนคุณสุธีชุดชาครับ ต่อมานะครับคุณหน้าคุณตากันนะครับท่านเป็นนายกสมาคมเพื่อโรคไตแห่งประเทศไทยคุณธนพลดอกแก้วครับ นะครับส่วนที่นั่งติดกับผมนั้นเนี่ยท่านมาจากศูนย์คุ้มครองสิทธิ์บัตรทองจังหวัดเชียงใหม่คุณสุชาดาสุวรรณเทศครับ และยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับน่าอยู่ตรงนั้นเลยนะครับมาจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการคุณสุริยาสมลีลาครับ ทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวกำลังจะ move on เข้ามาอยู่ในพื้นที่นะครับนะครับเรามาแบบไลฟ์สดๆกันเลยนะครับจะได้เห็นชีวิตชีวาของการดำเนินรายการในช่วงบ่ายนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรทุกท่านด้วยครับ
ครับ
เห็นประเด็นเห็นประเด็นนะครับอันนี้จะเป็นภาคส่วนประชาชนนะครับก็ใช้เวลาสิบนาทีในการเล่าให้ฟังนะครับว่าปัญหาที่เจอคืออะไรและอยากให้แก้อะไรงั้นเรียนเชิญท่านต่อไปเลยดีไหมครับผมจะเริ่มจากซ้ายสุดของผมนะครับ มาจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะครับคุณสุริยาสมลีลาครับเรียนเชิญครับสิบนาทีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมปอนะครับสุริยาสมศิลาจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการครับประเด็น ที่เราจะเล่าให้ฟังนี่มีก็คือจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงนะครับเรื่องของ สื่อต่างๆที่คนพิการทางการเคลื่อนไหวเราเข้าถึงอยู่แล้วครับแต่กลุ่มพิการทางการได้ยิน นะครับก็จะมีโปรแกรมหน้าจอใช่ไหมครับแต่กลุ่มพิการ ทาง เขาก็อีกกลุ่มพิการอีกกลุ่มหนึ่งคือพิการทางการสื่อสารนะครับทางหูเนี่ย สื่อน้อยมากเลยครับ ที่เรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของข้อมูลข่าวสารของสปสชเองเนี่ยเข้าถึงได้ยากหลังจากที่เราได้เก็บข้อมูลมานะครับแล้วบางทีเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะครับเพื่อนไปหาหมอ เรียกคิว พิการทางการได้ยิน ไม่มีตัวหนังสือ ไม่มีบอกอ้าว เขาบอกว่าเรียกแล้ว ไม่ได้ยินครับ หรือพิการ อีกประเภทหนึ่งก็คือบางทีเขาไปกับพ่อแม่ผู้ปกครอง นะครับ คุณหมอไม่เข้าใจว่าความพิการประเภทนี้ คืออะไร โดนพูดเหมือนกับเอามาหาหมอทำไม อะไรยังไงโดนเหมือนกับ เหยียดในความพิการของเขาอะไรประมาณนี้ครับก็มีเหมือนกันในความเข้าใจของสถานพยาบาลนะครับประมาณนี้อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญผมคิดว่าเรื่องของอุปกรณ์เครื่องช่วย นะครับเรื่องของรถเข็นวีลแชร์ รถเข็นวีลแชร์ที่ผมนั่ง อาจจะเหมาะสำหรับผม แต่อาจจะไม่เหมาะกับ ใครหลายๆคนเช่นเดียวกับกลุ่มพิการทางการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน วีลแชร์บางรุ่นวีลแชร์บางประเภทเนี่ย มีราคาค่อนข้างสูงครับ คนพิการเข้าไม่ถึง สี่ห้าแสน ไม่ถึงหรอกครับ ค่าแพมเพิร์สก็จะไม่มีอยู่แล้วครับผม แต่เราจะทำยังไงครับให้เรื่องของกายอุปกรณ์เนี่ยเข้าถึงสำหรับคนพิการที่สามารถนั่งรถเข็นวีลแชร์ได้เพราะว่าถ้านั่งรถเข็นวีลแชร์ที่ถูก สุขลักษณะ ความพิการของเขาที่มีอยู่ก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นครับแต่ถ้าวีลแชร์ไม่เหมาะ ความพิการของเขาเพิ่มขึ้น การเจ็บป่วยเพิ่มขึ้น นะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของแพมเพิร์ส เพราะว่าแพมเพิร์ส ผมคิดว่าการเข้าถึงเนี่ยบางเคสเนี่ยได้ บางเคสเนี่ยไม่ได้เพราะอะไรไม่แน่ใจ นะครับบางทีบอกว่า ติดต่ออยู่แป๊บนึง รอก่อนนะ บางเคสบางกรณีครับเสียชีวิตแล้วครับแพมเพิร์สเพิ่งได้ ก็มีครับผมหรือเรื่องของกายอุปกรณ์เช่นเดียวกัน นะครับผมติดเรื่องของการเข้าถึงประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณมากครับ คือจริง ๆ อย่างนี้ฮะอาจารย์คือรอบรอบรอบที่สองเนี่ยอยากจะให้พูดข้อเสนอไปเลยนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่ทั้งได้ฟังตะกี้ได้ฟังทางผู้ผู้ให้บริการ สะท้อนข้อเสนอ ก็เลยอยากจะสอบทานข้อเสนอบางข้อเสนอ มาในฝั่งผู้รับบ้าง เพราะวันนี้ได้มีโอกาสนั่งฟัง คนไข้ได้นั่งฟังคุณหมอได้คุยกันอย่างเงี้ยฮะดังถ้าคุณไข้ทั้งคุณหมอได้คุยกันเนี่ยอย่างฝั่งนี้เขาบอกว่าชุดสิทธิประโยชน์ มันมันเยอะไปไหมบางอย่างมันไม่มันไม่จำเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะทางทางผู้รับซึ่งรับมาโดยตลอดเนี่ยมองว่าสิทธิประโยชน์ทุกวันนี้มันเยอะไปหรือมันน้อยไปหรือต้องปรับอะไรเพิ่มไหมครับคุณ
ครับสุริยาสมศิลาจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการครับผมก็อยากจะเสนอครับก็คือจะเป็นเรื่องของชุดบริการนะครับสิทธิประโยชน์ทั่วหน้าครับยี่สิบห้าบริการเนี่ยอยากให้แบบเอ่อ
ครับ ครับ
ให้แบบทั่วหน้าเลยครับไม่ต้องแล้วก็ จะเป็นอีกทีชุดสิทธิประโยชน์การฟื้นฟูครับ ที่ที่ของคนพิการแล้วก็ผมก็มีโอกาสนะครับที่ไปอบรมนักส่งเสริมสุขภาพของคนพิการซึ่งไปเป็นเรื่องของเรียนเรื่องของโรค เอ็น ซี ดี เนาะคนคนพิการเราจะดูแลสุขภาพได้ยังไง ซึ่งบางทีเราก็ไม่นึกถึงครับนั่งนั่งรถเข็นก็นั่งไปไม่ดูแลสุขภาพกินอะไรก็กินไปแต่ว่าพอเราได้มีการอบรมเนี่ยเราได้ตระหนัก ถึงเราคิดว่าเราจะสามารถดูแลสุขภาพของตัวเองได้ซึ่งคนพิการทุกคนก็สามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้เช่นเดียวกันถึงแม้จะนั่งรถเข็นใช้ไม้ค้ำอะไรเงี้ยซึ่ง ข้อมูลข่าวสารแบบเนี้ย เราไม่เคยได้รับรู้เลยนะครับว่าว่าเราจะดูแลสุขภาพตัวเองไงโดยมีคุณหมอมาบอกนะว่าเราต้องกินยังไงดูแลตัวเองไงเรื่อง แล้วมีการตรวจสุขภาพป้องกันโรคอะไรเงี้ยซึ่ง เราไปหาหมอก็ยากแล้วครับแต่เราก็ยังมีโอกาสที่เราจะต้องอ่ามีเรื่องของ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะให้มันแข็งแรงอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ การเดินทางเวลาไปไปหาหมอ นะครับ บางทีเราเรานัดหมอเนี่ย วันหนึ่งครับเจอหมอสิบกว่านาทีอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราน่าจะมีโปรแกรมหรือให้ให้ให้หมอเนี่ยมีเหมือนกับโปรแกรมไปหากลุ่มที่ป่วยหนักๆเนาะมีการสุขภาพป้องกันโรคไม่ต้องไปหาหมอมีเรื่องเว็บแคม มีเรื่องของอะไรที่มันรู้สึกว่าเราไม่ต้องเดินทาง ซึ่งเราสามารถไปหาคุณหมอได้ ซึ่งตอนนี้ระบบของ ที จี อาร์ เอส ของกลุ่มผู้พิการทางการ ได้ยิน โดนปิดไปนะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เหมือนกันว่าเวลาไปหาหมอเนี่ยเขา เขาไม่รู้จะสื่อสารกับใคร เนาะก็อยากจะฝากข้อนี้ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเวทีรับฟังความคิดเห็นในส่วนของช่วงบ่ายนะครับที่ได้มีการตั้งวงพูดคุยกันทั้งฝั่งผู้ให้บริการผู้รับบริการนะครับได้มาพูดคุยกันแล้วก็มีหลายประเด็นที่ได้แลกเปลี่ยนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราต้องการจะหาข้อเสนอที่จะ move on ออกจากปัญหาบัตรทองที่บางอย่างมันวนเวียนคนไข้เยอะขึ้นโรงพยาบาลขาดทุน ก็พยายามจะเพิ่มงบประมาณให้มากขึ้นแต่ว่าจะทำยังไงให้มันยั่งยืนมากขึ้นวันนี้ก็พอเห็นแนวทางที่จะให้ทางสปสช.แล้วก็ หน่วยบริการเครือข่ายสุขภาพอื่นๆเนี่ยได้ได้ไปต่อกันในส่วนนี้ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเวทีในวันนี้เลยนะครับทั้งฝั่งของผู้ให้บริการแล้วก็ผู้รับบริการนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับแล้วผมวชิรวิทย์และบำรุงชัยนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวส่งเวทีต่อให้พี่ที่เป็นพิธีกรทางสปสช.ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับคุณวชิรวิทย์เลิศ